แทนแทนแทน แทนแทนแทน สวัสดียามแรงแรงพี่น้อง เบิ่งลูกหลาเบิ่ง อ้าวก็ช่วยอีเดียวได้ช่วยเดี๋ยวนะ หุ่นนะ
คือบ่ได้ดึงลงอันหันคันดึงคักนะ
สบายดี ป้าแหละเดี๋ยวสิเฮ็ดอันนี้ก่อน ออกก็ลูกหลา ได้แนวแซ่บมาพี่น้องไป เลาะตลาดยามแรงเนาะแปดเดือนเห็นตลาดเทื่อหนึ่งพี่น้องบ่แม่นตลาด ซื้อของมาขายได้พี่น้องตลาดแนวกินยามแรงๆตลาด แรงทางฝั่งลาวพี่น้องอยู่คลิปน้องที่แท็กเด้อพี่น้องเด้อไปชื่อกันได้ ได้แมงจักจั่นกับแมงแคงน้ำยางก็เบิ่งให้แม่ด้วยลูกมันเห็นอยู่บ่
เออขี้คร้านย่าง เออ
นั่งอยู่หันแหละนั่งอยู่หันแหละ
เห็นอยู่บ่
เห็น
จักจั่นกับแมงแคงพี่น้อง จักจั่นสิมาขัวอันแมงแคงสิมาตำแจ่ว อุ้ยไฟเบิดแล้วบ่นี่ฮึ
นะ
ได้ตั๊กแตนนะพี่น้อง
มีตักแตนด้วย
ตั๊กแตนป่า อุ้ยเปียกเว้ย
ขัวเด้อแมงจักจั่นขัวให้เราแหน่
อันนี้เฮ้ย ใบยัง
บ่มีเงินทอน
ใบยังน่ะ
ใบตองกง
ด้วงพี่น้องเนาะ
ด่าหน่อย ด่าหน่อย ด่าหน่อย
ท่านที่ได้เห็นเกิดแล้วเบิ้ง อันนี้นะห้อยพอดีแท็กพี่น้องจ้า เก้าพันกีบพี่น้องเก้าพันกีบก็สิประมาณ หกสิบบาท แต่อันนี้นะ เท่าไหร่วะลืมซะ สามสิบพันนี่สิประมาณเก้าสิบบาทพี่น้อง เก้าสิบบาท อาหารแซ่บพี่น้องจ้า ฮะ
ได้น้ำเออน้ำ
อันแมงแข้งคือกันพี่น้องแมงแข้งนะ สามสิบ สามสิบคือกันเก้าสิบบาทพี่น้อง กาซี ก็ว่าว่าแพงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย
บ่แพงเลยเขาไปถึงใต้ไม้สูงกระโดดพี่น้อง
อันนั้นตักแตนนี่ สี่สิบพัน สี่สิบพันนี่ เท่าไหร่ลืมซะ ร้อย ร้อยสิบสามบาทนี่เลยพี่น้อง เนาะ
ไปหาซื้อกินซื้อนั่นแหละ
ว้ายเต้นไปแล้ว โอ้ย ทั้งหัวพี่น้องเอ้ย ปิดตีนปิดปีกขัวมันจังแซ่บพี่น้องมันจังเขาพริกเขาเกลือ เบิ่งแน่นาน บักน้อยๆเบิ่ง
อยาก
มันจะเห็นยังตะกูเดียวนี่ฮะ บ่ อย่าเห็นยังทำไมเนี่ยลูก อาบน้ำให้เพิ่นมือหน่อยพี่น้องเอ้ย หนาวสั่นกับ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  ไปกัน โทรเอาซาซุยกับบ่ไปนำ ไปไปเอาอีเสี่ยวกับเราพี่น้องเอ้ย กับน้องคิงคำ
ก็เราบ่ไปดำ
อืม น่ะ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 อย่าดื้
แป๊บแป๊บ
อย่างตลาด ยามแรง ไปโลดเขียนได้ก็เขียน มาแม่จังสิเปลี่ยนให้ดอก แต่แต่ยังลงเองเขียนเองก็เป็นอยู่พี่น้องตอบคอมเมนต์เองก็เป็นอยู่ ถ้าไปตอบแล้วว่าคอมเมนต์คิดลงว่านนี่นะ
แล้ว
แม่นบ่ ห้ามแหล่ ห้ามแหล่เบิ้งเบิ้ง
โอ้ยอยากกินโต๊ะไข่นั่นนี่
ไป
ไปกินกับข้าว
ไป หมดก็ไปไวแท้
อย่าหิไปมันคำเลยเพื่อลงแล้วเป็นสมอง
มึงอย่าเว้าว่าไปไวนั่น
สามชั่วโมง
ปิดอันแม่บอกให้ปิดโหลดเครื่องบินแล้วก็เปิดใหม่
ไปวะ
มาว่าไปไวแค่นี้
เดี๋ยว ดีเลย ดีเลย โอ้โห
มันบ่ได้เป็นตึกแห่บ่มื้อนี้ ว่านในปลาจักโตก็
อีกน้อย
ได้หลายเมนูพี่น้องเอ้ยได้ ได้หยังแหน่ก็แม่ แมงแคงแมงจักจั่น ตั๊กแตนหอย เด้ นี่นะแม่ นี่นี่ด้วงสุกขัวสุก ตั๊กแตนตัวขัวนะกินหมด <laughs> กินเบิดมานำทาง ช่องถาสิบห้าพัน <coughs> พอที่แท็กก็มาแต่มาแต่พาเมียไปเลาะตลาดมาแล้วก็ลิ้วเมืองงัวพี่น้องเอ้ย ทั้งงัวแม่งัวเทิก นี่จะพอกันตอนขัวกับตอนเราตำแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ
ตำแจ่วแมงแคงเลยใส่มะพริกหลายมันเผ็ด
ป้าพี่น้องเอ้ย คือโพดคือโพแท้นี่นะฮะ ก็เฮ็ดเผ็ดแหละเนาะสั่นสิว่าแจ่วบ่ยายอันนี้
ของเจ้ามันกินตามคนอยู่
นี่พี่น้อง เมนูเลิศพี่น้องจ้า หอยพี่น้องหอย
น้อยไปใช้ก่อนเดือนหนึ่ง
อาบน้ำ
พ่อ พ่อนะดูทีพอ
หอยพี่น้อง หอย หอยหอยหอย อันนี้คือ ด้วง ด้วงเขาเอาใหญ่มันเห็ดไหมบ่แม่
อืม
แม่นบ่
น้องนอนนั่นแหละ
โอ้ เดี๋ยวจังเบิ่งตอนเราตำแจ่วนะพี่น้องเนาะ เราสิตำดิบแหน่ดิบแต่หาขัวใส่น้ำปลาแดกซุปพี่น้อง แล้วก็มักม่วงเอาเขาเมียนไหมลูกกับมันเผานะหิเข้าไว้ในไป
ห้าสิกิน
เออนี่เข้าไว้ในกินแล้วก็เอาเข้าไว้ในสิเฮ็ดแจ่วแมงแข้งดิบก่อนพี่น้อง จางสี จางสี ตำโตสุกเนาะ ตำแจ่วแมงแข้งดิบก่อน ตำดิบใส่ หัวผักบัวเขาเผาแล้วพี่น้องเด้ ตัวน่ะจงไว้ใส่ตัวตำสุก อีหลายังคงไปเก็บหอมเปรย์ให้แม่ติ
นี่นะนี่นี่โคมอีหยัง นี่ มันจะสามใบหัน เอาไว้มิน้องกูย่านเด้
ป่นอยู่บ่แม่จักจั่นแม่
บ่
บ่ป่นบ่
อืม
พอดีแท็กยังบ่เข้ามาเพิ่นน่ะเฮ็ดในใดนะหอยเดือเพิ่นนี่ เฮาว่าให้มาเฮ็ดเองเฮาว่า
แล้วแล้ว
แล้วแหละหากจะ
ตรงแล้วเราจะไปต้มใส่ไข่ไว้โลดแหน
ต้มเลยว่าย่างบ่โอ๊ย จุจี้ใหญ่บ่ ต้มแล้วย่างต้มพอมันคั่วเลยย่างสลดดีบ่
แล้วใจมันเนาะ
บ่ต้องต้มเฮิง ต้มใส่หม้อกระทะหั้นแหล้วแม่ หม้อกระทะเฮาว่างไว้นะ โอ๊ยลงน้ำปลาแดกอื้อ กินขี้มือตัวเองนี่แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บว้ายอย่าไปว่างซะนี่ลูกหล่ะ ล่างมาแล้วเพิ่นยังสิว่างใส่ขี้ดิน มันก็กินขี้ตีนตัวเองหั่นแหละเนาะ
แม่ มันสุกแล้วนี่
โอ้ย อื้อกินขี้ตีนตัวเองอีหลีพี่น้องเอ้ย สร้างมัน <laughs>
เอาแม่
นี่
บ่ต้องตำแหลกเนาะพี่น้องเพราะว่า
นี่นาพัก
หืมมันหล่นลงพื้น
เอา
ไม่กินขี้ตีนตัวเองครึ่งหนึ่งแต่ครึ่งหนึ่งนะกินขี้ตีนตัวเอง อัน ใส่บักพริกอยู่บ่แม่
อีหยัง
แจ่วแมงแคงดิบ ใส่น้อยหนึ่งบ่อ้าวปกติมันก็เผ็ดอยู่แล้วแม่น
อ่า บ่ใส่มัน บ่ใส่มังพริกมันพอได้สิเป็นแจ่ว
บ่แม่น แจ่วมีน้ำอุจูอ่ะแจ่วแจ่วซุกพุ่นใส่บักพริกนะแม่
อืมอันนี้ก็ใส่คือกันนั่นแหละ
บักพริกไว้ว่าปลูก เขาหูปาก ใส่น้ำปลาแดกอุจูว่าซั่นบ่เคยเห็นจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ยเมนูนี้นะ อืมเจ๊ก็เล่าดอกนำเสนอมา
ไปฉันบอกให้
อีก็เล่าหั่นแหละ
มันเคยกิน
ถ้ามึงบ่แซ่บนะมึงก็เล่าเอ้ย มึงมาเฮ็ดเสียแมงแข้งกูนี่ <laughs> กูเคยแต่ตำแต่ อันขัว มันว่าให้ตำดิบๆใส่น้ำปลาแดกอุจุมันว่า แล้วมากิน กับผักกับหนึ่งผักหนึ่งหยังหั่นแหละค่ะผักบ่มีหนึ่งผักพี่น้องจ้ะ
หมากไผ่หมากหมากหมากไผ่หมากมัน
เดี๋ยวจังสิตำตัวแจ่วสุก <laughs> ประมาณนี้พี่น้องแจ่วแมงแคง นี่ เฮาตำบ่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ป่นพี่น้องมันบ่แม่นแจ่ว
แจ่วอ้าวแล้วไปเมนูหนึ่ง ตำสุกแล้วสิใส่แจ่วละลายพี่น้องนี่เฮาคั่วแล้วแหละ
ใส่ละ ใส่ลายมันก็เผ็ดแห้ง
เฮาคั่วหาปนคั่วปนตักแตนจักจั่นแมงแคงสามเมนูเลยอยู่ในหม้อเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวตำสุกนี่ใส่บักพริกละลายพี่น้องเอ้ย
หืมบ่ให้ใส่หลายให้ได้มันเผ็ด
<coughs> ไม่ทันแล้ว เครื่องโขก
แล้วก็กินแต่บักพริกแล้วเนาะพี่น้อง แจ่วก็แม่น
อันนี้คือแจ่วแห้งพี่น้องแจ่วตำสุกเนาะแล้วก็ใส่บักพริกละลายจักหน่อยตัวนั้นเขาใส่หน่อยเดียวพี่น้อง ตัวนั้นมันสิเป็นป่นแมงแคงเนาะแม่แต่ว่าเขาตำดิบ
มันเป็นพ้นมัน
เพราะว่าเขาใส่น้ำปลาแดกมันเขาสิเอิ้นป่นพี่น้อง
มาดู
นี่พี่น้อง เมนูแซ่บ ฝั่งลาว ป่นแมงแคงดิบ
มันนี่ได้ไหม
ป่นแมงแคงขัว ทุกว่าตะกะแตนปะทะ มั่วซั่วใส่จักจั่น เดือนสามเดือนสี่ค่อยเข้ามาเลยจักจั่นแห่งลายแต่ว่า ทางบ้านเขายังบ่ได้ยินเสียงห้องเด้อพี่น้องเด้อมันไปห้องแต่อยู่ตลาดก็เงิดคือกันเนาะมันไปห้องได้จังใด สนั่นอยู่ เออเสียงเสียงบ่แห้งบ่ได้พี่น้องในคลิปนะก็แต่ว่าได้ยินอยู่ ผัดอยู่ป่านะมันบ่ห้องพี่น้องเอ้ยไปห้องแต่ในตลาดเขาก็เงิดอยู่ เนาะไอ้แม่ ในตลาดนั่นก็เป็นตะเงิดเนาะ ทำไมยังต้มหอยพี่น้อง ต้มทาลูกเคยเพิ่น้
โอ ยมันลงแต่ขี้เถ้า
โอ้ยโอ้ยเอาลงน้ำรถแม่เอาลงน้ำรถ ต้มมาให้เพิ่นย่างเองเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็เข้ามา หากินพร้อมกันว่าซั่น เฮาสิได้ลาเลยเด้อพี่น้องบ่ได้กินให้เบิ่งพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า มากะโซอีกแล้วโอ้ยเมื่อยเด้
สบายดีป่าลุงพักช่องให้อาดีแท็กให้เด้อป่าลุงกดไลค์กดแชร์ให้อาดีแท็กให้เด้อป่าลุง
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆเด้อป่าลุงที่หับชมเด้อป่าลุง
อีร้อยเฮ็ดหยัง เก็บจุจี
กองน้อยๆ
เก็บจุจีให้มันใหญ่ขัวกิน มื้ออื่นเช้าพี่น้อง
เก็บอยู่กูมือ
ผิดพลาดประการใดในคลิปใดๆกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าดีแท็กก็ออกลงคลิปพี่น้องทำแหล่ปั่นออกมืดละตอนนี้ก็ สำบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนโศกมันร่ำรวย เงินทอง